กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กับผมวิสาร เตชะธีรวัฒน์ สสพรรคเพื่อไทยจากจังหวัดเชียงรายนะครับ ต้องขอขอบพระคุณที่พระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดามาให้กำลังใจอยู่ที่นี่รับฟังกับพวกเรา ทั้งบนเวทีนี้มีท่านคนเดียวและเผอิญโชคดีของผมที่ผมจะอภิปรายกระทรวงมหาดไทยด้วยนะครับ เรียนอย่างนี้ครับ ขออนุญาตว่าวันนี้ผมไม่มีความหวังกับครม.แต่ผมมีความหวังที่ผ่านมาเนี่ยครับ พี่ๆน้องๆที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเราเนี่ยได้ทำหน้าที่กันอย่างเข้มแข็ง ผมนอนตาหลับครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเราได้บอกให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้ว่างบประมาณแผ่นดินจากการทำของรัฐบาลชุดนี้ทำยังไงมั่ง ก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตชมท่านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาก่อนนะครับว่า ท่านเป็นคนที่ให้เกียรติ สภาผู้แทนราษฎร จะสังเกตว่ากรรมาธิการชุดไหนที่เชิญไปท่านก็จะมาทำความเข้าใจมาเล่าให้พวกเราฟัง และสิ่งสำคัญที่สุดก็อยากจะขออนุญาต ให้ท่านได้ช่วยแนะนำน้องท่านหน่อยนะครับ ท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยครับ เวลาท่านสื่อสารอะไรเนี่ยผมว่าท่านอนุพงศ์สื่อสารได้ดีกว่าครับจริงใจกว่าและที่สำคัญก็คือท่านเป็นคนที่ ไม่เหมือน พระท่านนายกครับ เวลาออกมาแถลงในสภาก็ดีพูดจากับนักข่าวพี่น้องประชาชนในภาวะวิกฤตเนี่ยครับท่านเหมือนกับโดนบังคับให้ออกมาครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด หลุดจาก พลเอกประยุทธ์แล้วเนี่ยผมเชียร์ท่านอนุพงศ์เป็นนายก ท่านครับตอนนี้มาถึงที่จะต้องควบคุมการทำงานของท่านบ้างแล้วครับ ขอสไลด์แผ่นที่1ครับ งบประมาณแผ่นดินเนี่ยครับ ปีนี้เราตั้งไว้ 3.3 ล้านล้านบาท ที่สำคัญก็คือมันเป็นงบเงินกู้ 623,000 ล้านบาทรายได้สุทธิที่จะต้องเอามาใช้ขณะนี้เนี่ยครับเหลืออยู่ 2,677,000 ล้านบาทที่สำคัญต้องเรียนท่านนายกว่างบอันนี้เนี่ยครับเราถือว่าเป็นงบที่ตกยุคครับ เป็นงบที่เพ้อฝันครับ เพราะว่าท่านทำมาตั้งแต่ปี 62 และก็เอาไปบรรจุไว้ ในเล่มนี้ครับตั้งแต่ 24 มกราคมปี 63 ซึ่งพอๆกับช่วงโควิดระบาดครับ ที่สำคัญก็คือท่านไปปรับงบออกมาแค่ 30,000 กว่าล้านซึ่งไม่พอครับปรับไปแล้วก็เอาไปเป็นงบกลางซึ่งผมคิดว่าทำอะไรไม่ได้แน่นอนครับ ที่สำคัญก็คือที่ผมบอกว่าเพ้อฝันเพราะอะไรครับเพราะว่าการจัดเก็บภาษีไม่มีทางได้ครับไม่ว่าจะเป็นกรมสรรพากรกรมศุลกากรกรมสัมพสามิตไม่มีทางได้เลย เพราะว่าภาวะขณะนี้เนี่ยท่านไปล็อกดาวน์ประเทศ กี่เดือนแล้วครับพรกฉุกเฉินก็เหลืออีกถึง31กรกฎาคมชาวบ้านเดือดร้อนกันหมดครับ บริษัทห้างร้านที่ไหนจะเอาเงินไปเสียภาษีครับคนตกงานตอนนี้ไม่ต้องว่าฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับขอให้ประคองชีวิตให้รอดก็ลำบากครับ ที่ผมเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับว่ายังไงก็ไม่ถึงแน่นอนเพราะยังไงครับภาษีแวต ภาษีโรงเรือนภาษีบำรุงท้องที่ที่เคยประกาศไว้ว่าจะเก็บ 100% แต่ปรากฏว่าตอนหลังนี่พรรคเพื่อไทยเราทักท้วงก็ลดลงมาเหลือ 10% เพราะนั้นชัดเจนนะครับว่ารายได้สุทธิของท่านเนี่ยไม่มีทางถึงแน่นอนที่สำคัญคือประเทศชาติจะหายนะเพราะอะไรครับเพราะว่าเพดานเงินกู้เราเนี่ยตอนนี้ 57-58% นะครับพอหมดตรงนี้ไปแล้วเนี่ยท่านจะเอาเงินที่ไหนมาพัฒนาประเทศครับ ผมขออนุญาตท่านประธานว่าผมจะพูดอภิปรายไปถึงกระทรวงมหาดไทยเรื่องที่ไม่ควรจะ ใช้งบประมาณนะครับ ผมปรึกษาหารืออย่างนี้ครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากว่าครม.อาจจะไม่ทันในการดูแลเรื่องโควิดเพราะช่วงนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่าครม.ทุกคนตกใจเหมือนกันนะครับตัดสินใจไม่ถูกครับ อู่ฮั่นเป็นมาตั้งแต่ตรุษจีนประมาณ 20-21 มกราท่านก็ยังห่วงว่าจะต้องเอานักท่องเที่ยวกลับมา ถึงเวลาก็ยังไม่ปิดประเทศทั้งๆที่ประเทศอื่นเนี่ยขนาดไต้หวันเนี่ยเขาอยู่ติดกับจีนเขาปิดประเทศครับ พอเอานักท่องเที่ยวเข้ามาอีกอ้าว 2-3 หมื่นคน ตกใจอีกครับปิดประเทศครับล็อกดาวน์ไล่คนจากกรุงเทพออกต่างจังหวัดปิดอีก 3-4 เดือนตื่นตระหนกกันไปหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับผมคิดว่ามันทำให้เศรษฐกิจประเทศชาติเสียหายและการใช้งบประมาณครั้งนี้นะครับผมขออนุญาตเรียนว่าจะพูดถึงประเด็นเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องที่ท่านคุณหมอชลน่านได้พูดเมื่อวานครับ ผมดูไปแล้วเนี่ยมันมีเจตนา ที่ไม่เหมาะไม่ควรอยู่หลายอันและที่สำคัญก็คือขออนุญาตท่าน พลเอกอนุพงศ์นะครับขออนุญาตเอ่ยนามนะครับท่านกรุณาใช้ความกล้าหาญนะครับเพราะว่างบประมาณบางตัวเนี่ยท่านตัดออกไปได้เอาไปใช้อย่างอื่นได้ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกระทรวงมหาดไทยเนี่ยผมเห็นใจนะครับเพราะว่าขณะนี้ท่านกำลังสร้างบ้านใหม่ตั้งไปสร้างกระทรวงใหม่ซึ่งใช้งบประมาณ 6,000 กว่าล้านปีนี้ก็ใช้อีกเล็กน้อยไม่มีปัญหาอะไรครับ แต่ว่าอันบางอย่างที่ไม่จำเป็นต้องใช้ครับท่านครับ อย่างศาลากลางศูนย์ราชการที่ว่าการที่สำคัญก็คือถ้ามันเป็นงบผูกพันเนี่ยผมก็ไม่ว่าครับแต่เป็นงบที่ใช้สำหรับปี 64เนี่ยครับในเล่มเขียวไอ้ขาวคาดแดงนะครับเล่มที่8นะครับผมฝากท่านกรรมาธิการนะครับขอให้ท่านตัดให้หมดนะครับเพราะอะไรครับบางเรื่องผมยกตัวอย่างบางอันที่ดูผ่านๆนะครับ ท่านใช้โครงการที่เป็นอะไรที่วิลิศมาหลามากเลยครับขออนุญาตสไลด์แผ่นต่อไปครับ ท่านเคยเห็นไหมครับ โครงการสะพานแบริ่งจำเป็นต้องใช้ไหมครับขณะนี้ประเทศชาติเนี่ยถ้าเทียบเป็นคนป่วยก็อยู่ในขั้น โคม่าอยู่ในขั้นมะเร็งระดับ 4 ท่านมีรถอะไรหลายๆอย่างเป็นรถฉีดน้ำรถกู้ภัยรถไฮดรอลิกรถอเนกประสงค์ ที่สำคัญก็คือมันมีสไลด์อันหนึ่งต่อสไลด์นะครับ ผมขออนุญาตตัวนี้ครับท่านเคยเห็นไหมครับ ผมสอบถามในกรรมาธิการ ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยปรากฏว่าเป็นรถผลิตอากาศครับผมก็ถามเจ้าหน้าที่ว่าซื้อมาทำไม6คันคันหนึ่งตั้งหลายสิบล้านบาทปรากฏว่าเกิดเหตุหมูป่าที่เชียงราย2ปีที่แล้วครับก็หาเรื่องซื้อครับ ตัวนี้ยกเลิกนะครับงบนี่มันเพิ่งตั้งปี64ที่สำคัญครับท่านครับมีอีกหลายๆเรื่องที่ผมเห็นแล้วมันไม่ชอบมาพากลอย่าง หลังคาโค้งไร้โครงสร้างนะครับตัวหนึ่ง10กว่าล้าน10กว่าล้านทุกที่เลยครับอันนี้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยขออนุญาตท่านรัฐมนตรีมหาดไทยยกเลิกนะครับ เอางบเหล่านี้ไปเป็นอาหารเช้าอย่างที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆสสเราบอกไว้จะดีกว่าเพราะขณะนี้เนี่ยประเทศชาติเสียหายวิกฤตคนอดอยากคนต้องฆ่าตัวตาย ที่สำคัญขออนุญาตท่านประธานต่อไปถึงเรื่องโครงการอันนี้ครับน่าสนใจครับ ไฟป่าครับ เมื่อวานนี้ผมประทับใจขออนุญาตเอ่ยนามท่านสสมานพที่คุยเรื่อง ไฟป่านะครับเป็นวาระแห่งชาติที่รัฐบาลชุดนี้ ตั้งไว้ครับแต่ทุกปีทุกปีก็ไม่เคยประสบผลสำเร็จครับ การดับไฟป่าแบบนี้ครับจริงๆแล้ววิธีการง่ายๆครับ ชาวบ้านเขาใช้เครื่องพ่นยาครับและสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยเขาต้องการเฉพาะเครื่องพ่นลมสะพายเป้ฮะตัวหนึ่งไม่กี่พันนะครับเอาไว้เพื่อกันแนวกันไฟแต่ขออนุญาตแช่รูปนี้นานๆนะครับ เครื่องมือในการดับไฟป่าเขาก็คือไม้ครับ เครื่องตบก็ยังไม่มีครับ มีแต่ ไม้ไผ่จิ้มจิ้มจิ้มทำเป็นแนวกันไฟ ดีมีประโยชน์ที่สุดก็คือเครื่องพ่นลมสำหรับ ทำแนวกันไฟครับแต่ปรากฏว่ากรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยทำอะไรครับขออนุญาตฮอครับ เขาบอกว่าฮอลำนี้ครับก็คือคามอฟ 32A ซื้อมาแล้ว2คันไม่เป็นไรครับเพราะถือว่าจ่ายไปแล้วจะเอาคืนก็เป็นเศษเหล็กปภ.เนี่ยเป็นกองทัพเหรอครับ จำเป็นต้องมีฝูงบินเหรอครับ เรามีเครื่องบินปีกหมุนเนี่ย300กว่าลำนะครับไม่ว่าทหารบกทหารเรือทหารอากาศมีป่าไม้มีกรมทรัพยากรมีตำรวจหมดครับเอามาใช้ได้ครับ แต่ท่านบอกว่าตัวนี้คุ้มค่าดีเป็นของรัสเซีย ลำหนึ่งประมาณพันสองลำพันกว่าล้านนะคันหนึ่ง700 900ล้านอะไรทำนองนั้นนะซึ่งผมไม่ติดใจนะครับไอ้ซื้อมา2ลำเนี่ยก็ต้องเอาไปจอดไว้ที่ลพบุรีและที่สำคัญก็คือวันดีคืนดีไปเชิญผู้ว่าหมูป่า ที่ลำปางครับไปโชว์แล้วปรากฏว่าลำนี้เนี่ยขณะนี้เนี่ย2ลำ 1.8 พันล้านบาท ไอ้2ลำแรกที่มาจากปี 62 ผมไม่ว่านะครับ เพราะว่าท่านผ่อนซื้อก็ว่ากันไป เพราะว่ามันเป็นภาระงบประมาณ แต่ว่าปี 63 เนี่ยครับท่านยังไม่ได้ซื้อครับ สาเหตุก็เพราะว่า บริษัทเนี่ยเข้าไปซื้อแบบ 13 บริษัท แต่ได้บริษัทหนึ่งเดียวก็คือ Data Gate ขออนุญาตเอ่ยนามได้ครับ เพราะว่ามีการเปิดเผยจากมูลนิธิอิสลา ผมก็ได้ข่าวข้อมูลจากเนี่ยครับ เป็นบริษัทเดิมที่ได้เมื่อปี 62 ครับ เพราะนั้นผมเสนอท่านมท.1นะครับว่าขอยกเลิกปี 62 อันนี้เลยครับ ปี 63 อีก 2 ลำเนี่ยครับ อย่าซื้อครับ เพราะอะไรครับ ขออนุญาตต่อไปนะครับ ราคารถลำนี้ครับเขาบอกว่าเป็นเครื่องบินที่มีสมรรถนะดี และที่สำคัญก็คือน่าโชคดีชื่นชมของประเทศไทยพี่น้องประชาชนครับ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ 3 ในการใช้เครื่องบินยี่ห้อนี้ครับในการ ดับไฟสาธารณะ ประเทศแรกคือเวียดนาม ประเทศที่ 2 ก็คือสปป.ลาวครับ ผมฝากท่านนะครับ 1,800 ล้านเนี่ยท่านเอาไปซื้อเครื่องพ่นลมสำหรับหญ้าแห้งสำหรับใบไม้ เอาไปอบรมไฟป่า ได้อีกหลายคนแล้วก็ทำให้พี่น้องอสที่เป็นผู้ดับไฟป่าเนี่ยเขาจะได้ไม่ต้องเสียชีวิตครับ ผมเห็นและอนาถนะครับ เชียงรายตาย3ศพ4ศพ เชียงใหม่ลำปาง แพร่น่านมีเยอะเลยครับ เพราะเนื่องจากบุคคลเหล่านั้นนะครับ ไม่มีความรู้ในการเข้าไปดับไฟป่า และที่สำคัญก็คือเครื่องไม้เครื่องมือไม่มีครับ ขออนุญาตนะครับว่าในปี 62 ถึง 65 เนี่ยครับท่านจะมีการจัดซื้ออีก 6 ลำทั้งหมดนะครับ ท่านซื้อมา 2 ลำไม่ว่ากันนะครับ แต่ว่าอีก 4 ลำเนี่ยผมขออนุญาตขอความเห็นใจท่านมท.1นะครับ ยกเลิกนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่า มันไม่ได้เป็นความต้องการของพี่น้องประชาชนในการใช้โครงการอันนี้ครับ และที่สำคัญก็คือมันไม่เกิดประโยชน์เท่าที่ควรครับ ที่สำคัญก็คือมีข่าวบอกว่ามันถูกสั่งการมาจากผู้มีอิทธิพล จากส่วนกลางครับ แล้วก็ที่สำคัญคือขอเปรียบเทียบเลยนะครับ มีสไลด์อันหนึ่งเนี่ย ผมค้นในเว็บธรรมดาธรรมดาเนี่ยครับ ยี่ห้อเดียวกันอันเดียวกันเขาบอกลำหนึ่งตกประมาณ 5.2 ล้านเหรียญไม่เกิน 6.5 ล้านเหรียญ คิดเป็นเงินไทยก็คือ 2 ลำ 400 ล้านบาทนะครับ ซึ่งอันนี้เราไม่ว่ากันนะครับท่านครับ ก็ไปตรวจสอบกันเอง แต่ปรากฏว่าที่น่าสนใจก็คือบริษัทที่ได้เนี่ยครับ Data Gate เนี่ยเป็นบริษัทที่ได้ค้าอาวุธยุทโธปกรณ์มาตั้งแต่สมัยท่านเป็นผบ.ทบ.ครับ หลายพันล้านครับ พอท่านมาอยู่มหาดไทยก็ไม่รู้ใครแนะนำมาอีกครับ ก็ได้มาขายเครื่องบินตัวนี้อีกครับ และในขณะเดียวกันเนี่ยไอ้เครื่องบินคาร์บอฟเนี่ยก็ขายให้ทัพบกอีก1ลำครับ850 ล้าน มีการเสนอราคาวันสองวันไล่ๆกับที่ปภ.เสนอครับ เพราะนั้นผมเรียนว่าตัวนี้มันเกินความจำเป็นในภาวะวิกฤตขณะนี้เนี่ยนะครับ ผมว่าประเทศไทยเนี่ยต้องใช้งบประมาณให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดครับ ผมเรียนท่านประธานว่า งบประมาณอันนี้ครับมันเป็นการเพ้อฝันเป็นการตกยุค และที่สำคัญก็คือถ้าท่านไม่ยกเลิกแล้วก็ใน ขาวคาดแดงอันนี้นะครับ งบประมาณอีกเยอะแยะที่ท่านจะต้องซื้อสิ่งของที่ไม่เป็นประโยชน์ไม่ได้ประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเป็นประโยชน์กับคนที่อยากได้คนที่อยากใช้คนที่อยากซื้อ ทุกวันนี้เนี่ยครับในบรรดาศูนย์ของปภ.เต็มเลยครับ ที่สำคัญก็คือรถปิกอัพบางอันเนี่ยครับอย่างกรมการปกครองผมขออนุญาตเลยไปหน่อยครับ ซื้อไปให้อส.ใช้ ทุกที่ครับ และรถเนี่ยมันก็ล็อกสเปคว่ากี่แรงม้ากำลังเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่เขาเป็นที่รู้กันนะครับว่ามันจะล็อกเอายี่ห้ออะไร ที่สำคัญก็คือทั่วประเทศเหมือนกันหมด และเขาบอกว่าอส.ไม่ได้นั่งแล้วครับมีแต่นายครับไอ้นายนั่งยังไม่ทำไรนะครับมีคุณนายไปใช้ด้วยครับไม่เกิดประโยชน์ครับเพราะนั้นท่านเห็นใจพี่น้องประชาชนนะครับงบประมาณภาษีปีนี้เนี่ยเราขั้นวิกฤตครับ ขอยกเลิกงบเหล่านี้เพื่อที่จะเอามาเฉลี่ยให้พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นกระทรวงสาธารณสุข ไม่ว่าจะเป็นการที่จะต้องไป New Normal ผมขออนุญาตสุดท้ายครับ ท่านนายกเราเนี่ยฮะไปที่ไหนก็ New Normal New Normal แล้ว New Normal จริงๆแล้วมันใช้ได้เหรอครับ ผมไม่แน่ใจว่าท่านนายก รู้เรื่องเกี่ยวกับคำว่า New Normal เหมือนกับที่ต่างประเทศเขารู้เรื่องไหม ผมขออนุญาตใช้ เปรียบเทียบง่ายๆนะครับเขาบอกว่าที่อังกฤษเนี่ย เขาใช้วิธีว่าจริงๆเนี่ยเขาเห็นแก่สุขภาพ อนามัยของพี่น้องประชาชนเป็นหลัก แต่ที่สำคัญก็คือเขาก็ต้องยกเลิกนะครับท่านบอริสจอนสันเนี่ยเขาบอกว่าเศรษฐกิจสังคมนี่สำคัญที่สำคัญก็คือถึงแม้ว่าเขาจะมีคนติดโรคเสียชีวิตยังคุมอาจจะไม่เท่ากับเมืองไทยขณะนี้นะครับแต่เขาบอกว่าคนจะต้องใช้ชีวิตให้ใกล้เคียงกับยุคก่อนที่โควิดจะมีมาครับ และที่สำคัญก็คือต้องไม่ดำรง กระทบกับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องไม่ว่าจะเป็นการให้เด็กไปเรียนหนังสือไม่ว่าจะเป็นการเดินทางโดยรถสาธารณะที่สำคัญก็คือ ใกล้บ้านเราครับประธานนายกญี่ปุ่นนะครับท่านชินโซอาเบะ ท่านบอกไว้เลยนะครับบอกว่า ตอนนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องมีภาวะฉุกเฉินเพราะ สุขภาพสำคัญเศรษฐกิจก็สำคัญกว่าครับ ท่านมีการใช้ New Normal เป็นตัวอย่างที่ดีกับพี่น้องประชาชนครับออกมาสื่อสารโดยตรงออกมาเล่าให้พี่น้องประชาชนอย่างเปิดเผย ผมเรียนขอท่านอนุพงศ์นะครับ เวลาเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ครับผมว่าท่านสื่อสารดีกว่าท่านนายก ผมนึกถึงภาพตอนท่านนายกเป็นผบ.ทบ.เมื่อปี 57 58 เนี่ยตอนนั้นท่านมีภาวะความเป็นผู้นำสูงท่านเป็นทหารท่านเป็น leadership โอเคให้ท่านไปดูแลเกี่ยวกับเรื่องภาคใต้ดูแลความมั่นคงว่าไปแต่การสื่อสารในภาวะวิกฤตขณะนี้ครับผมเสนอครับท่านพลเอกอนุพงศ์เนี่ยครับ อันนี้ไม่ได้พูดแบบเอาใจนะครับ แต่ว่าผมตั้งใจจริงๆ เพราะว่าเวลาท่านสื่อสารเนี่ยท่านมี eye contact ท่านมีการพูดด้วยความจริงใจและอธิบายให้พี่น้องประชาชนชัดเจนครับ แต่ท่านนายกผมเนี่ยบางทีพูดในสภาผมยังฟังไม่ทันนะครับ เพราะฉะนั้นขอฝากว่า ไม่ว่าจะเป็นการ new normal ไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผม ไม่ไว้ใจว่า งบประมาณอันนี้ครับ ถือว่าเป็นถ้าท่านไม่แก้ไข ท่านไม่ตัดงบที่มันไม่จำเป็นออกเนี่ยครับ ผมถือว่าท่านจะเป็นการผลาญงบผลาญภาษี ที่สำคัญก็คือขอสไลด์แผ่นสุดท้ายครับ ขอให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้เป็นพยานนะครับ และขอให้จารึกจดจำไว้นะครับว่าในยุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีคนนี้ครับ ท่านแก้ไขปัญหาไม่ว่าด้วยเรื่องไหนก็ตาม รวบอำนาจทำลายศักยภาพ เกียรติภูมิของประเทศไทยอย่างไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ครับ ผมขออนุญาตตั้งงบอันนี้ว่าเป็นงบเพ้อฝัน ผลาญงบ จบด้วยโควิดครับคำว่าจบด้วยโควิดเนี่ยผมทิ้งปริศนาครับ นายกจะจบไปก่อน หรือคนไทยจะจบไปก่อนครับ เพราะฉะนั้นขอฝากว่าผมไม่เห็นด้วยกับงบประมาณปี 64 ปีนี้ครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวนะครับ